ชีวิตคนไทยส่วนใหญ่มักมีความผูกพันกับป่าไม้ตั้งแต่เกิดจนสิ้นลมหายใจเช่นทำบ้านเรือนยารักษาโรคสร้างอากาศหายใจดูดซับก๊าซพิษเป็นต้น และสิ่งสำคัญคือการใช้ที่ก่อให้เกิดพลังงานหรือความร้อน ครัวเรือนชุมชนชนบทแทบทุกครัวเรือนมักจะมีการใช้งานของถ่านไม้ทั้งสิ้นครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการใช้ถ่านในการหุงต้มนั้นให้รสชาติที่ดีกว่าการใช้เตาแก๊ส เนื่องจากความร้อนจากถ่านนั้นไม่แรงเกินไปจนทำให้สารอาหารดีๆเสียคุณภาพออกไปหมด แม่ นอกจากประหยัดได้อาหารที่รสชาติดีแล้วยังเป็นการสร้างโอกาสในการลดรายจ่ายด้านพลังงานในครอบครัวอีกด้วย ว้าว ของดีขนาดนี้ไม่ต้องไปซื้อหาหรอกครับเพราะว่าเราสามารถทำถ่านใช้ได้เองในครัวเรือนด้วยวิธีง่ายๆประสิทธิภาพสูงและไม่ต้องตัดไม้ใหญ่มาทำถ่านอีกต่อไปแล้วนะครับขอบอก จากการสำรวจข้อมูลการใช้พลังงานของชุมชนในโครงการวางแผนพลังงานชุมชน 24 ชุมชนนำร่องของกระทรวงพลังงานในปี 2550 นั้นพบว่า แต่ละชุมชนมีการใช้พลังงานรวมซึ่งมีมูลค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท ในตัวเลขจำนวนนี้กว่า50%เป็นค่าใช้จ่ายทางด้านน้ำมันไฟฟ้าและแก๊สหุงต้มประมาณ35%ส่วนที่เหลือเป็นมูลค่าของการใช้ฟืนและถ่านประมาณ15%หากวิเคราะห์ลงไปในรายละเอียดจะพบว่าค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครัวเรือนอยู่ที่30%นั้นหมายถึงทุกๆ100 บาทที่ประชาชนในชุมชนจ่ายออกไปจะมีค่าพลังงานอยู่30 บาทโอ้ นับว่าเป็นตัวเลขที่สูงเอาการจริงไหมล่ะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์การจัดการทางด้านพลังงานในชุมชนจึงมุ่งเน้นไปที่การปรับลดค่าใช้จ่ายหรือการจัดการพลังงานที่ชุมชนสามารถจัดการได้ง่ายหรือสามารถผลิตได้เอง โครงการที่นิยมอันดับต้นๆจึงเป็นโครงการด้านการจัดการเชื้อเพลิงจากไม้เพราะเป็นสิ่งที่ชุมชนต้องใช้ทุกวันครับ มีทรัพยากรที่หาได้ในชุมชน และที่สำคัญชุมชนสามารถจัดการได้ด้วยตนเองครับ กระบวนการวิเคราะห์การจัดการพลังงาน จึงเริ่มต้นด้วย ทำอย่างไรจึงจะลดการใช้ไม้ลงได้ หากเรามาดูกรรมวิธีการเผาถ่าน ซึ่งมีกันหลากหลายวิธีทั้งแบบภูมิปัญญาดั้งเดิม และการเผาถ่านด้วยกรรมวิธีและเครื่องมือที่ทันสมัย จะพบว่า ใช้พลังงานในการแปรรูปจากไม้ไปเป็นถ่านนั้น มีการสูญเสียพลังงานค่อนข้างสูง โดยเฉพาะการเผาถ่านด้วยวิธีการแบบดั้งเดิม เช่น เตาเผาถ่านผี หรือเตาหลุม และเตาเผาถ่านแกลบ เตาประเภทนี้นะครับ นับว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน มีมาเป็นร้อยๆปี ประสิทธิภาพของการเผาถ่านจะอยู่ไม่เกิน18%กล่าวคือน้ำหนักถ่านที่ได้เปรียบเทียบกับน้ำหนักไม้ที่ใช้ในการเผาถ่าน ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ไม้ในการเผาถ่าน 100 กิโลกรัม ได้ถ่านออกมาเพียง 18 กิโลกรัมเป็นต้น นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นในการปรับปรุง คือปรับเปลี่ยนกรรมวิธีการผลิตถ่าน ด้วยเทคโนโลยีที่ดีกว่า บนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น เทคโนโลยีตัวใหม่ที่ว่าก็คือ เตาเผาถ่าน 200 ลิตรยังไงล่ะครับ เตาเผาถ่าน 200 ลิตร เป็นเตาเผาถ่านที่มีประสิทธิภาพสูง จิ๋วแต่แจ๋ว กว่าเตาเผาถ่านแบบดั้งเดิม โดยใช้ถังขนาด 200 ลิตรเป็นตัวเตา การทำงานของเตาประเภทนี้ อาศัยความร้อนไล่ความชื้นในเนื้อไม้ที่อยู่ในเตาทำให้ไม้กลายเป็นถ่านดำดำนอกจากนี้จากโครงสร้างที่มีลักษณะปิดทำให้สามารถควบคุมอากาศได้ จึงไม่มีการลุกติดไฟที่เนื้อไม้ ผลผลิตที่ได้จึงเป็นถ่านที่มีคุณภาพ ที่เท่าก้อนน้อย และยังได้ของแถมเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการเผาถ่านอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำส้มควันไม้ หรือ wood vinegar ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในเกษตรกรรมธรรมชาติได้ด้วยโอ้อะไรจะขนาดนั้น
รู้จักประหยัดพลังงานประหยัดงบประมาณ
คราวนี้เรามาดูวิธีการทำเตาเผาถ่าน 200 ลิตร แบบตั้ง ชนิดปล่องขนานข้างเตากันบ้างนะครับ เตาเผาถ่านแบบประหยัดพลังงานขนาด 200 ลิตร ชนิดปล่องขนานข้างเตา เป็นเตาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น คือ ถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร โดยได้ปรับปรุงพัฒนาจนมีประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดียิ่งขึ้น ทำให้ถ่านที่ผลิตได้มีคุณภาพดี ในการเผาแต่ละครั้งจะได้ถ่าน 20-25 กิโลกรัม เช่นเดียวกับแบบแนวนอนครับ ข้อดีคือสามารถเคลื่อนย้ายที่ได้สะดวกกว่าแบบแนวนอน โดยสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เช่นเดียวกัน แต่ข้อจำกัดก็คือ ต้องใช้ช่างที่ชำนาญในการผลิตตัวเตาครับ ซึ่งวิธีการผลิตตัวเตามีดังนี้ครับ
รู้จักประหยัดพลังงานประหยัดงบประมาณหาพลังงาน
ขนาดของตัวถังน้ำมันเปล่าขนาด 200 ลิตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 58 เซนติเมตร สูง 90 เซนติเมตร ฝาด้านบนโดยรอบเป็นฝาปิด มีกิ๊บรัดฝาด้านบนปิดเปิดง่ายสำหรับใส่ฟืนและนำถ่านออก
มหาดไทยเขาห่วงใยทุกคนร่วมมือคิดค้นกับกระทรวง
2. ปล่องเร่ง ท่อเหล็กดำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นิ้ว ยาว 15 เซนติเมตร โดยเชื่อมติดฝาปิดเตาและปล่องระบายอากาศหรือปล่องควัน
พลังงานเพื่อชีวิต ช่วยคิดแก้ไข
ท่อเหล็กดำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นิ้ว ยาว 85 เซนติเมตร จำนวน 3 ท่อ โดยเชื่อมประกอบขนานกับตัวเตา 3 ด้าน ด้านละ 1 รู ขนานกับตัวเตา โดยสูงจากพื้น 5 เซนติเมตร
เรายังมีหนทางคิดแก้ไข พลังงาน
3. เจาะช่องด้านข้างขนาด 20 คูณ 25 เซนติเมตร จำนวน 1 ช่อง เพื่อทำเป็นช่องจุดไฟและอุโมงค์ดูดอากาศ หรือช่องจุดไฟขนาด 20 คูณ 20 คูณ 25 เซนติเมตร และใช้แผ่นเหล็กขนาด 20 คูณ 25 เซนติเมตรสำหรับทำเป็นแผ่นปิดเตาหรือแผ่นควบคุมอากาศ
ทั้งปวงจากภาครัฐส่งงานสาร
4. ทำตะแกรงรองไม้ฟืน โดยใช้เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางเศษ1/4 นิ้ว ขดโดยรอบ และใช้เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางเศษ1/4 นิ้ว เชื่อมเป็นตะแกรง โดยให้ตะแกรงรองพื้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 55 เซนติเมตร สามารถนำเข้าถังเตาได้พอดี โดยตะแกรงนี้มีบ่ารองรับให้สูงจากพื้น 20 เซนติเมตร แม้ตัวเตาผลิตยากสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญการใช้เครื่องมือ แต่วิธีการเผาถ่านนั้นไม่ยากเลย เราตามมาดูกันนะครับ ให้ตัดไม้ฟืนเป็นท่อนยาวประมาณ 60 เซนติเมตร เรียงไม้ฟืนในแนวตั้งจนเต็ม ถ้าเรียงในแนวนอนจะกินเนื้อที่และอากาศไหลเวียนไม่ค่อยดีครับ ให้เอาส่วนเล็กลงด้านล่าง แล้วรัดกิ๊บปิดฝาถังเพื่อไม่ให้อากาศรั่ว
ห่วงใยทุกคนร่วมมือคิดค้นกับกระทรวงพ
หลังจากจุดไฟในช่องใส่ไฟประมาณ 40 ถึง 60 นาทีแล้ว สังเกตปล่องควันหรือปล่องเร่ง ควันจะมี 3 ระยะ ระยะแรกควันสีขาวเข้ม จากนั้นจะเป็นสีฟ้า และค่อยๆใสขึ้น จนเป็นไอร้อนหรือใสเรือนกระจก ระยะเวลาเดินไฟ 2 ชั่วโมงผ่านไปทำการปิดปล่องเร่งด้านบน และหลังจากนั้นชั่วโมงที่ 5 ให้สังเกตปล่องควันเหมือนกับปล่องเร่ง ควันจะเริ่มใสขึ้น ให้ทำการปิดปล่องควันที่มีควันใส และลดช่องจุดไฟลงเหลือเศษ1/2 ส่วน ให้สังเกตปล่องควันที่เหลือ ถ้าใสให้ทำการปิดไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง3ปล่อง โดยการปิดปล่องต่างๆ ให้ใช้กระป๋อง เศษวัสดุ หรือกระป๋องน้ำอัดลม และปิดช่องจุดไฟให้สนิท รวมระยะเวลาเริ่มจุดไฟจนปิดเตาประมาณ 6 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมง จึงทำการเปิดเตา ก็จะได้ถ่านที่มีคุณภาพดี ให้ความร้อนสูงไว้ใช้ภายในครัวเรือน หรือจำหน่ายเป็นรายได้เสริมต่อไปครับ แม่ มาถึงตรงนี้เราได้รู้วิธีการผลิตถ่านออกมาใช้งานแล้วนะครับ ผลพลอยได้ที่สำคัญอีกอย่างที่จะได้แนะนำให้รู้จักก็คือ น้ำส้มควันไม้หรือน้ำ wood vinegar ครับ น้ำส้มควันไม้เป็นของเหลวสีน้ำตาลใส มีกลิ่นควันไม้ได้มาจากการควบแน่นของควันที่เกิดจากการผลิตถ่านไม้ในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน ในช่วงที่อุณหภูมิในเตาอยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 องศาเซลเซียส สารประกอบต่างๆในไม้ฟืนจะถูกสลายตัวด้วยความร้อนเกิดเป็นสารประกอบใหม่มากมาย แต่ถ้าเก็บควันในช่วงอุณหภูมิต่ำกว่า 300 องศาเซลเซียส จะมีสารที่เป็นประโยชน์น้อยมากไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และถ้าเก็บควันในช่วงอุณหภูมิเกิน 425 องศาเซลเซียส น้ำมันดินจะสลายตัวกลายเป็นสารก่อมะเร็ง สารดังกล่าวจะสามารถกำจัดออกไปได้ง่ายเมื่อนำมากลั่นซ้ำที่อุณหภูมิ 60 ถึง 70 องศาเซลเซียส น้ำส้มควันไม้ที่ได้เนี่ยยังไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนจากไม้เป็นถ่านไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งเตา ดังนั้นควันที่เกิดขึ้นจึงเป็นควันที่ผสมกันระหว่างควันอุณหภูมิต่ำและสูง ดังนั้นจะมีน้ำมันดินและสารระเหยง่ายปนออกมาด้วย น้ำมันดินที่ละลายน้ำไม่ได้จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรไม่ได้ครับเพราะจะไปปิดปากใบของพืชและก่อติดรากพืชซึ่งจะทำให้พืชเติบโตช้าหรือตายได้ ดังนั้นเราต้องทำให้น้ำส้มควันไม้มีความบริสุทธิ์ก่อนครับ ประโยชน์และการนำน้ำส้มควันไม้ไปใช้งาน การนำน้ำส้มควันไม้ไปใช้งานด้านการเกษตรมีดังนี้ครับ ช่วยเพิ่มปริมาณรสชาติของผลไม้และการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช โดยฉีดน้ำส้มควันไม้ในอัตรา1 ต่อ 500 ถึง 1 ต่อ 1,000 เท่า สามารถเพิ่มรสชาติของผลไม้ให้มีความหวาน ที่เป็นเช่นนี้เพราะน้ำส้มควันไม้ช่วยลดไนโตรเจนส่วนเกินกระตุ้นการสันดาปของพืชและเพิ่มระดับน้ำตาลให้กับพืชชนิดที่ให้รสหวาน ช่วยเร่งการหมัก การผสมน้ำส้มควันไม้ที่มีความเข้มข้นต่ำประมาณ1 ต่อ 100ในกองปุ๋ยหมักจะช่วยเพิ่มปริมาณเชื้อราและแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในการเร่งการหมักสารชีวภาพคือสามารถย่นระยะเวลาในการหมักลงอีกครึ่งหนึ่งของการหมักสารชีวภาพโดยปกติ หรืออาจทำปุ๋ยหมักน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับ ช่วยลดกลิ่นเหม็น น้ำส้มควันไม้มีคุณสมบัติในการต่อต้านการลดการผลิตแอมโมเนียจึงสามารถนำไปใช้ลดกลิ่นเหม็นคอกสัตว์ในอัตราส่วนไม่เข้มข้นนักคือประมาณ1 ต่อ 50 ครับ ช่วยบำรุงผิวดินในการเพาะปลูก ใช้น้ำส้มควันไม้ที่มีความเข้มข้นประมาณ1:30 เทลงไปในหน้าดินและใช้ในประมาณ6ลิตรต่อ1ตารางเมตรสำหรับบำรุงผิวดินก่อนทำการเพาะปลูก แต่สำหรับการนำไปฆ่าเชื้อในดินควรจะมีความเข้มข้นสูงกว่านี้ประมาณ1:5 ถึง1:10 ครับ ใช้เป็นอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยง น้ำส้มควันไม้ท่านนำไปผสมลงในอาหารสัตว์เมื่อสัตว์กินเข้าไปสารในน้ำส้มควันไม้จะช่วยปรับระดับแบคทีเรียในลำไส้เพื่อช่วยในการดูดซึมซับสารอาหารได้ดีเมื่อผสมในอัตราที่เจือจาง1:200 ถึง1:300 ครับ เชื่อไหมล่ะครับ สนนราคาที่ขายน้ำส้มควันไม้กันในท้องตลาดซึ่งก็มีอยู่ไม่มากนั้น มีราคาตั้งแต่35 บาทถึง120 บาทต่อลิตรเลยนะครับ
ระดมพลหา
ท่านผู้ชมครับ คนจะพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าได้นั้นต้องเป็นคนเอาถ่าน ถ่านที่ดูเหมือนไร้ค่านั้นแท้จริงมีความหมายแห่งปรัชญาและคุณค่าที่ซ่อนลึกอยู่ภายใต้รูปโฉมที่ดำมืด เพราะถ่านนั้นเป็นอะไรได้มากกว่าที่คิดครับ กว่าจะมาเป็นถ่านได้นั้นนักวางแผนพลังงานชุมชนไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวนำไปส่งเสริมให้ชุมชนโดยไม่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ใดๆ แต่เราใช้ กลไกการสร้างฐานรากความคิดหรือทัศนคติและส่งเสริมความรู้เพื่อความยั่งยืนสนองแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านกระบวนการวางแผนพลังงานชุมชนที่คนในท้องถิ่นนั้นๆจะยิ้มได้อย่างภาคภูมิใจเพราะความเป็นจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเอง หากท่านผู้ชมต้องการคำปรึกษาเรื่องพลังงานเชิญปรึกษาได้ที่พลังงานจังหวัดทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านนะครับ